เร่งครับ กดแรงๆเลยครับ แรงครับปื้ดเลย อีกครับ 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 อีก อีกครับ โอเค อันนี้คือพี่ก่อนติดผมจะเช็คไว้
ครับ
อันนี้รถคันนี้ติดเพื่อจุดประสงค์เพื่อลดควันดำนะครับ ตัวนี้ ติดท่อประหยัดไฟ เพื่อลดควันดำ แล้วก็หวังว่า จะได้เรื่องอัตราเร่งด้วย เพราะว่า เขาเป็นเกียร์ออโต้ครับ เดี๋ยวไปดู เราจะ ควันดำมันจะหายไปนานแค่ไหน อันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่ ว่ามันหายไปเร็วแค่ไหนกับรถเล็กนะครับ แล้วก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์ โอเค ออกสื่อได้ไหมครับ
ครับ
ออกสื่อได้ไหม
ได้ครับ
ผมสัมภาษณ์นิดนึง อันนี้พี่อะไรครับ
ตีครับตี
พี่ตีเอารถอะไรมาครับ
โตโยต้าไฮเอซ LH 1 2L 2L
เครื่อง 2L 2L เนาะ จุดประสงค์เพื่อควันดำเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
<laughs> กาตาเร่งเนาะ
ใช่
เผื่อเป็นรถแคมปิ้งครับ รถแคมปิ้งเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ โอ้สวย